ลงมาจุติบนโลกมนุษย์ หล่อซะเหลือเกินหล่อจนขนลุกขนพอง มึงอะชื่ออะไร
กิดดาไงหนูไม่คุ้นหูเหรอจ๊ะ
เอ้ยกิดดาไอ้หนูไม่คุ้นหูแล้วคะขอเสียงหน่อย
เออ
เย
อะไรนะ
้
กิดดา กิดดากิดดา
คุ้นไหม
วันนี้มันไม่ค่อยวันนี้มันไม่ค่อยคุ้นกิดดา
ฮะ
มันคุ้นอะไร
มัน คุ้นจอมพล
ฮะ
หยอกหยอกหยอก ใจเย็นๆหยอก
ป่านั้น บัดซบ
เฮ้ย
หยอกมันเป็นมุก
อันนี้อันนี้ความดันขึ้นเลยเหรอแค่พูดนะเนี่ย
แค่พูดเอง
ไม่เป็นไร
เออ
เดี๋ยววันนี้จะหอมให้คุ้นหูเลยล่ะ
เออ
ลงมาจุติบนโลกมนุษย์ หล่อซะเหลือเกินหล่อจนขนลุกขนพอง มึงอะชื่ออะไร
กิดดาไงหนูไม่คุ้นหูเหรอจ๊ะ
เอ้ยกิดดาไอ้หนูไม่คุ้นหูแล้วคะขอเสียงหน่อย
เออ
เย
อะไรนะ
้
กิดดา
อะไรนะ
กิดดากิดดา
คุ้นไหม
วันนี้มันไม่ค่อยวันนี้มันไม่ค่อยคุ้นกิดดา
ฮะ
มันคุ้นอะไร
มัน คุ้นจอมพล
ฮะ
หยอกหยอกหยอก ใจเย็นๆหยอก
ป่านั้น บัดซบ
เฮ้ย
หยอกมันเป็นมุก
อันนี้อันนี้ความดันขึ้นเลยเหรอแค่พูดนะเนี่ย
แค่พูดเอง
ไม่เป็นไร
เออ
เดี๋ยววันนี้จะหอมให้คุ้นหูเลยล่ะ
เออ
ลงมาจุติบนโลกมนุษย์ หล่อซะเหลือเกินหล่อจนขนลุกขนพอง มึงอะชื่ออะไร
กิดดาไงหนูไม่คุ้นหูเหรอจ๊ะ
เอ้ยกิดดาไอ้หนูไม่คุ้นหูแล้วคะขอเสียงหน่อย
เออ
เย
อะไรนะ
้
กิดดา
อะไรนะ
กิดดากิดดา
คุ้นไหม
วันนี้มันไม่ค่อยวันนี้มันไม่ค่อยคุ้นกิดดา
ฮะ
มันคุ้นอะไร
มัน คุ้นจอมพล
ฮะ
หยอกหยอกหยอก ใจเย็นๆหยอก
ป่านั้น บัดซบ
เฮ้ย
หยอกมันเป็นมุก
อันนี้อันนี้ความดันขึ้นเลยเหรอแค่พูดนะเนี่ย
แค่พูดเอง
ไม่เป็นไร
เออ
เดี๋ยววันนี้จะหอมให้คุ้นหูเลยล่ะ
เออ
ลงมาจุติบนโลกมนุษย์ หล่อซะเหลือเกินหล่อจนขนลุกขนพอง มึงอะชื่ออะไร
กิดดาไงหนูไม่คุ้นหูเหรอจ๊ะ
เอ้ย กิดดาไอ้หนูไม่คุ้นหูแล้วคะขอเสียงหน่อย
เออ
เย
อะไรนะ
้
กิดดา
ชื่ออะไรนะ
กิดดา กิดดา
คุ้นไหม
วันนี้มันไม่ค่อย
ฮะ
วันนี้มันไม่ค่อยคุ้นกิดดามัน
มันคุ้นอะไร
คุ้นจอมพล
ฮะ
หยอก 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 ใจเย็นๆหยอก
ป่านั้น บัดซบ
เฮ้ย
หยอกมันเป็นมุก
อันนี้อันนี้ ความดันขึ้นเลยเหรอ แค่พูดนะเนี่ย
แค่พูดเอง
ไม่เป็นไร
เออ
เดี๋ยววันนี้จะหอมให้คุ้นหูเลยล่ะ
โอ้